ครับ
ทางฝ้ากของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเองนะคะก็ขอความร่วมมือไปยังกรุงเทพมหานครนะคะก็ช่วยเปิดประตูระบายน้ำก็เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวปทุมธานีและนนทบุรีในขณะนี้ซึ่งเมื่อวานนี้เองก็หลังจากที่ทราบกันไปว่ามีการเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มด้วยนะคะ
ครับ ครับ จริงๆก็น่าจะนั่งประชุมกันตั้งแต่ต้นก็สิ้นเรื่องนะฮะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนี้บอกบอกว่าในช่วงที่กรุงเทพมหานครเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องของการระบายน้ำและบางพื้นที่ระดับน้ำเนี่ยลดลงจนแห้งสนิทแล้วก็ควรจะพิจารณาเปิดประตู
ใช่ค่ะ
เพราะถ้า
ระบายน้ำเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำบ้าง
เรา ใน เราไม่อยาก พูดแบบนั้นนะคะ
โดยเฉพาะชาวนนทบุรีปทุมธานี
ก็อยากให้ขอความกรุณา
ดอนเมืองและพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับลองฟังเสียงนายกครับ
ความลำบากนะคะ เพราะว่าการสัญจรต่างๆ ก็ขอความเห็นใจขอความร่วมมือว่าพื้นที่ไหนที่จะช่วยเปิดระบายให้กับ ทุเลาความเดือดร้อนก็ขอความกรุณาเถอะค่ะ เพราะว่าน้ำนะคะต้องดิฉันต้องกลับมาเหมือนเดิมว่าธรรมชาติของน้ำต้องมีทางไปค่ะ ถ้าเรากั้นไว้เลยไม่ก็จะไม่สามารถทำให้น้ำระบายได้ อย่างที่เรียนว่าการกั้นทั้งหมดนั้นเป็นการเพียงแค่การชะลอน้ำเพื่อไม่ให้น้ำนั้นทะลักเข้าสู่เมืองหลวง แต่วันนี้ถ้าในส่วนของพื้นที่ที่แห้งแล้วก็ควรจะต้องเปิดทางให้น้ำไหลลงไปยังพื้นที่ไปยัง ทางด้านของประตูระบายน้ำหรือทางด้านของ ออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุดค่ะ
ซึ่ง